สวัสดีครับ วันนี้ใครเจอปัญหาเติมน้ำมันแล้วนะครับ เกจวัดน้ำมันไม่ขึ้น แล้วก็น้ำมันขึ้นตัวเลขเป็นศูนย์นะครับผม ตอนแรกอะผมมีน้ำมันติดถังอยู่ประมาณ50 โลนะครับ พอหลังจากไปเติม 300นะครับ เพราะว่าเติมไม่เยอะ รถเอาไว้ไปสวนไปไร่ พอเติมมาแล้ว เกจน้ำมันไม่ขึ้นครับ จาก50ตัวนี้เหลือ0กิโลครับผม ก็น้ำมันก็ยังมีอยู่ในถังนะครับ แต่มันขึ้น0กิโลโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขกันว่ามันจะแก้ไขได้ไหม ตัวกิโลจะขึ้นไหมเกจวัดมันจะขึ้นไหมนะครับ ลองดูกัน ก่อนอื่นนะครับ บิดกุญแจไปที่สวิตช์ออฟเลยนะครับ แล้วก็เปิดฝาถังไม่ใช่ฝาถังฝากระโปรงนะครับ ครับแล้วให้มาแกะที่กล่องไฟตัวนี้นะครับ ถอดฟิวส์ตัวซ้ายมือสุดนะครับออก แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักนาทีหนึ่งนะครับผม มาลองดูกันมันจะได้ไหม60 60โอเคครับเสียไปคืน ผ่านไปแล้ว1 นาทีอึ๊บเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าเกจน้ำมันมันจะขึ้นไหมผมลองดูนะครับ โอเคครับเกจน้ำมันขึ้นแล้วครับจาก0นะครับตอนนี้เป็น95แล้วนะครับ ที่ผมได้ถามมาจากคนทั่วไปนะครับเขาบอกว่าเราตอนไปเติมน้ำมัน ถ้าน้ำมัน ตกขีด เหลือ ต่ำกว่า 50 กิโลนะครับ ตอนที่เราไปเติมนะให้ดับเครื่องนะครับ ให้ดับเครื่องแล้วก็เติม เพราะว่าระบบ ถ้าเราเติมน้อยอ่ะระบบมันจะแจ้งว่า มันไม่ขึ้นน้ำมันและเกจจะไม่ขึ้นนะครับผม ก็ โอเคครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้แบบผมก็ตอนไปเติมน้ำมันก็ ถ้าน้ำมันเหลือน้อยแล้วเราเติมน้อยๆก็ดับเครื่องนะครับ ตอนเติมน้ำมัน โอเคครับ แค่นี้ครับผม